ไม่นับด้วย อันนี้เจ้าภาพใหญ่งานกับแม่งานค่ะแม่งานที่จัดงานวันนี้
ห้าภาพแล้วห้าภาพแล้ว
แม่หมอปราณทิพย์ค่ะ
ไม่พูดในใจใครได้ยิน มาใหม่มานะ นี่เด็ก mini heart mini heart ละกันละกัน นับด้วย หนึ่ง สองสาม โอเคนะพอแล้ว
โอเคตุ๊กถ่ายกับคุณเอก
เปิดได้ยังอ่ะประตูข้างเนี่ย เอาเปิดอยู่เปิดอยู่ นี่แม่ก็ <laughs> ถ่ายรูปฝนหยุดแล้วนะคะฝนตกเมื่อกี้ วันนี้ชื่องานอะไรลืมถามแต่เป็นวันเกิดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นวันเกิดของ น้องวินะคะ นี่น้องวิเป็นตากล้องของลูกไลอันนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรง <laughs> นี่แม่ๆเราก็เก็บรูปนะคะ
แม่เสื้อดอก แม่เสื้อลาย เมื่อกี้คุณต้น
ก็จะมี เขาเรียกอะไรคะลูกค้าทั่วไปด้วยนะคะแล้วก็ แม่ๆที่มางานปิดวันนี้ด้วยนะคะ
มันร้อน